สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าทัศนศึกษาโบราณสถานและสถานที่สำคัญในกรุงเทพมหานคร เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าทัศนศึกษาโบราณสถานและสถานที่สำคัญในกรุงเทพมหานครเริ่มที่พระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรีสร้างขึ้นหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชและทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบเอ็ด โดยเป็นที่ประทับและสถานที่ทรงว่าราชการในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงย้ายราชธานีพร้อมกับทรงสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นใหม่และได้พระราชทานพระราชวังกรุงธนบุรีแก่พระราชวงศ์ชั้นสูงในราชวงศ์จักรี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนในเรือแห่งแรกภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือและเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสามร้อยสิบเอ็ด เฉลิมพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ ตลอดรัชสมัยทรงทำศึกสงครามอย่างต่อเนื่องเพื่อรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นหนึ่งเดียวพร้อมกับทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองในทุกด้านทรงเลือกพื้นที่ยุทธศาสตร์บริเวณป้อมวิชัยเยนซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นที่ตั้งของพระราชวังและพระราชทานนามใหม่ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์ปัจจุบันใช้เป็นที่ยิงสลุดในพระราชพิธีสำคัญต่างๆและมีการติดตั้งเสาธงเพื่อชักธงราชนาวีและธงผู้บัญชาการทหารเรือ พระราชวังเดิมได้รับการบูรณะใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมอาคารและสิ่งปลูกสร้างให้กลับมางดงามดังเดิมรวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการบูรณะโบราณสถานในพระราชวังเดิม โดยในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับรางวัลอนุรักษ์โบราณสถานดีเด่นจากองค์การยูเนสโกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเพื่อประกาศยกย่องมรดกของแผ่นดิน
กันว่า จะสร้างเพื่อรองรับตรงนั้นหรือเปล่า
เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาสนวิหารอัสสัมชัญเขตบางรักทรงฟังบรรยายประวัติศาสตร์พระศาสนจักรโรมันคาทอลิกในไทยและอาสนวิหารอัสสัมชัญเหตุการณ์สำคัญในการเผยแผ่คริสตศาสนานับแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวไทยกับคริสตศาสนิกชนตั้งแต่ระดับล่างถึงชนชั้นปกครองซึ่งคริสตศาสนิกชนเริ่มก่อตั้งเป็นชุมชนขยายเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ด สังฆมณฑลในประเทศไทยโดยอาสนวิหารอัสสัมชัญปัจจุบันมีพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชเป็นอัครมุขนายกแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพมหานคร ภายในอาสนวิหารเก็บรวบรวมสิ่งของสำคัญอาทิเชิงเทียนเครื่องสังเกตในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเหรียญที่ระลึกในโอกาสที่ออกพระวิสูตรสุนทรปานถวายพระราชสารต่อพระเจ้าหลุยที่สิบสี่เมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า หนังสือคำสอนคริสตังภาคต้นซึ่งพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี สองพันสามร้อยสามสิบเก้า พจนานุกรมฝรั่งเศสสยามซึ่งระบุว่าเขียนขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาถือว่ามีความเก่าแก่ที่สุดและพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่คุณพ่ออาลอยดอนต์เกี่ยวกับการเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่สิบสามเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ อาสนวิหารอัสสัมชัญหรือวัดอัสสัมชัญตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด เมื่อมีผู้นับถือศาสนาคริสต์มากขึ้นจึงก่อสร้างวัดอัสสัมชัญหลังใหม่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วเสร็จปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ตรงกับวันฉลองสมโภชพระแม่มารีรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณพระสังฆราชเรเนเปรอสจึงทำพิธีเสกวัดอัสสัมชัญถวายแด่พระแม่มารี เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันเกิดเทศประเทศไทยเขตสาทร โดยมีนายเกิร์กชมิดเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการภาพร่องรอยเยอรมันในกรุงเทพร่องรอยประเทศไทยในเบอร์ลินที่สะท้อนความเชื่อมโยงของวิถีชีวิตชาวไทยในเยอรมนีและสถาปัตยกรรมเยอรมันในไทยและการเรียนการสอนภาษาเยอรมันซึ่งสถาบันเกิดเทเปิดสอนภาษาเยอรมันและจัดสอบวัดระดับทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ให้บริการทุกวัน โอกาสนี้ทรงฟังการบรรยายสรุปหัวข้อประวัติและกิจกรรมของสถาบันเกิดเทในการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในต่างประเทศโดยนายเยอร์คลินเนอร์รองผู้อำนวยการสถาบันเกิดเท สถาบันเกิดเทเป็นสถาบันด้านวัฒนธรรมของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีที่มีสาขาอยู่ทั่วโลกโดยในประเทศไทยตั้งขึ้นในปี สองพันห้ ห้าร้อยสาม เป็นสถาบันเกอเทแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Successfully so,
มีบทบาท สำคัญในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
the Pro Musica Orchestra is founded.
เยอรมันไทย เน้นส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม
Circuit.
ผ่านการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมและเทศกาลหลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในด้านภาพยนตร์ การเต้น ดนตรี การละคร นิทรรศการ วรรณกรรม และการแปล เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมเยอรมันในประเทศไทยให้เป็นที่ รู้จัก
One of the first modern dance companies to be invited to perform in the new Soy Goethe.
ผู้สนใจสามารถเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวเยอรมัน ผ่านการ ใช้บริการห้องสมุด ชมนิทรรศการ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในสถาบันเกอเท พร้อมให้คำแนะนำด้านการเตรียมพร้อมเพื่อศึกษาต่อในเยอรมนีในระดับต่างๆโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ทำการหอการค้าเยอรมันไทยอาคาร เอ ไอ เอ สาทรทาวเวอร์เขตสาทรทรงฟังบรรยายหัวข้อ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีความสัมพันธ์เยอรมันไทยโดยประธานหอการค้าเยอรมันไทยผู้อำนวยการบริหารหอการค้าเยอรมันไทยและเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย หอการค้าเยอรมันไทยสนับสนุนการค้าระหว่างบริษัทไทยและเยอรมนีมากว่า หกสิบ ปีโดยเยอรมนีเป็นประเทศที่มีขนาดทางเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรปซึ่งประเทศไทยมีมูลค่าการค้ากับเยอรมนีกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านยูโรและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยส่งออกสินค้าไปยังเยอรมนีกว่า หกพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านยูโร สินค้าส่งออกสำคัญของไทยได้แก่สินค้าอิเล็กทรอนิกส์อาหารและเครื่องจักร สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่เคมีภัณฑ์เครื่องจักรไฟฟ้าเครื่องจักรกลและส่วนประกอบ จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของหอการค้าเยอรมันไทยซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไร มีภารกิจสนับสนุนให้ข้อมูลผู้ประกอบการและนักลงทุนชาวเยอรมันในไทยและนักลงทุนไทยในเยอรมนีตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนซึ่งมีบริษัทสมาชิกประมาณ หกร้อย บริษัท นอกจากนี้ยังส่งเสริมการค้าการลงทุนอุตสาหกรรมและบริการต่างๆส่วนงานด้านการศึกษาอาทิโครงการเยอรมันไทยเพื่อความเป็นเลิศในการศึกษาทวิภาคีมาตรฐานเยอรมัน จี ที ดี อี อี ให้คำแนะนำหลักสูตรแผนการฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาช่างเทคนิคจากสถาบันอาชีวศึกษาในไทยและบริษัทเอกชนที่อยู่ในความร่วมมือเพื่อให้ได้ช่างเทคนิคที่มีทักษะและความรู้ตามมาตรฐานเยอรมัน เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปชั้น สิบเก้า อาคาร เอ ไอ เอ สาทรทาวเวอร์ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติของบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดซึ่งรถเบนซ์นับเป็นรถยนต์คันแรกของโลกที่กำเนิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ส่วนรถ Mercedes คันแรกในประเทศไทยสั่งซื้อโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ชื่อว่าแก้วจักรพรรดิ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนโรงงานประกอบรถเบนซ์ณเมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมนีในปี สองพันห้าร้อยสาม และบริษัทยังมีวิวัฒนาการนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ล้ำสมัยอยู่เสมอเพื่อเป็นรถที่สมบูรณ์แบบอาทิในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้ศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาถุงลมนิรภัยเพื่อเสริมความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร หนึ่งในภารกิจสำคัญคือการสร้างระบบการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าพร้อมประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุดเมื่ออยู่บนท้องถนนโดยเฉพาะนวัตกรรม Plug-in Hybrid ที่เหมาะต่อการขับขี่ในเขตเมืองผู้ใช้รถสามารถชาร์จพลังงานไฟฟ้าได้ทั้งที่บ้านและที่ตู้ชาร์จไฟทั่วไป โดยในปีนี้จะนำเสนอรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยเป็นครั้งแรกและบริษัทยังสนับสนุนทุนการศึกษาและทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนโรงเรียนเยาววิทย์อำเภอกระโปงจังหวัดพังงาที่เปิดขึ้นเพื่อรองรับเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สึนามิเป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปชั้น สิบเจ็ด อาคาร เอ ไอ เอ สาทรทาวเวอร์ส่งฟังการบรรยายประวัติและนวัตกรรมของบริษัทโคเวสโตรประเทศไทยจำกัดซึ่งประกอบด้วย สาม หน่วยธุรกิจคือสีเคลือบกาวและผลิตภัณฑ์เฉพาะการใช้งานพิเศษโพลีคาร์บอเนตและโพลียูรีเทนโดยมีโรงงานผลิตโพลีคาร์บอเนตที่ทันสมัยระดับโลกอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด และห้องปฏิบัติการทดสอบและพัฒนาผลิตภัณฑ์โพลียูรีเทนในนิคมอุตสาหกรรมบางปูสำหรับพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างอุตสาหกรรมเครื่องทำความเย็นและความร้อนตลอดจนการใช้งานในลักษณะพิเศษของผู้ผลิตอุปกรณ์ยานยนต์อุปกรณ์รองเท้าและอุปกรณ์กีฬา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องอเนกประสงค์ชั้น สิบสี่ อาคาร เอ ไอ เอ สาทรทาวเวอร์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งศึกษาวิชาเลือกเสรีประวัติศาสตร์ยุโรปจำนวน สามสิบหก คนกราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสที่ทรงนำนักเรียนนายร้อยมาทัศนศึกษา โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสความโดยสรุปว่าการได้มาทัศนศึกษาครั้งนี้ทำให้ได้เห็นศิลปวัฒนธรรมเทคโนโลยีและความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆซึ่งในการเรียนนั้นต้องมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติขอให้นักเรียนในร้อยนำความรู้ที่ได้กลับไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมด้วย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรม เพื่อผ่าตัดรักษาและทำหมันสุนัขสามตัว ได้แก่สุนัขชื่อบราวน์พันธุ์ผสมเพศเมีย อายุ สิบสาม ปี เป็นเนื้องอกที่ใบหน้าสุนัขชื่อตันตัน พันธุ์เฟรนช์บูลด็อก เพศผู้อายุ ห้า ปี เป็นเนื้องอกที่เหงือก พร้อมกับรับการขูดหินปูนและผ่าตัดทำหมัน และสุนัขชื่อไดมอนด์ พันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ เพศผู้อายุ หนึ่ง ปี มีปัญหาภาวะทองแดง อัณฑะคงค้างในช่องท้อง ในการนี้ทรงวางยาสลบสุนัข โดยการให้ยาสลบเข้าหลอดเลือด และทรงใช้ยาดมสลบ เพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัดพร้อมส่งติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อส่งประเมินความปลอดภัยของสุนัข ระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เนื้องอกที่พบในสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่เป็นเนื้องอกที่ผิวหนังซึ่งหากก้อนเนื้อมีการเจริญเติบโตรวดเร็วมีการอักเสบและติดเชื้อสัตวแพทย์แนะนำให้พาสัตว์เลี้ยงเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาเพราะการผ่าตัดหรือการให้ยารักษาในระยะแรกจะช่วยลดขนาดหรือรักษาให้หายขาดได้โดยเนื้องอกแต่ละตำแหน่งจะมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันการตรวจชิ้นเนื้อด้วยวิธีการผ่าตัดเก็บตัวอย่างจะเป็นวิธียืนยันชนิดของก้อนเนื้อได้ดีนำไปสู่แนวทางการรักษาหรือการพยากรณ์โรคต่อไป เวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาทีเสด็จไปยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรคพิษสุนัขบ้าโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนพระราชทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์กีระรักความสุขนายกสัตวแพทยสภาและคณะเฝ้าถวายเกียรติบัตรการเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของวิทยาลัยวิชาชีพการสัตวแพทย์ชำนาญการแห่งประเทศไทยและใบอนุมัติบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์สาขาศัลยศาสตร์พร้อมเข็มตราทองคำสัตวแพทยสภาและครุยวิทยาฐานะ โดยมีพระปณิธานตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยมีพระวิริยะอุตสาหะทรงงานต่างๆส่งผลให้เกิดการพัฒนาด้านการสัตวแพทย์อาทิการจัดตั้งหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อออกหน่วยบริการด้านสุขภาพแก่สัตว์ป่วยด้อยโอกาสการจัดตั้งมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์การพัฒนางานด้านวิสัญญีทางสัตวแพทย์การจัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยมีเป้าหมายไม่ให้มีประชาชนเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าและมีการทำวัคซีนในสัตว์เลี้ยงอย่างทั่วถึงและการจัดตั้งศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมาและการจัดทำรถทำหมันสุนัขเคลื่อนที่เพื่อควบคุมประชากรสุนัขจรจัดยกระดับมาตรฐานการดูแลการผ่าตัดทำหมันสัตว์เลี้ยงในพื้นที่ห่างไกล
พร้อมพระเจ้าค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ทรงเจิมเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยเทียนหล่อใหญ่ สามสิบเก้า ต้นและเทียนสลัก สี่สิบแปด ต้น ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเฝ้ารับพระราชทานเทียนพรรษาเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาที่วัดศรีอุบลรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและวัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปยังวัดศรีสุดารามทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ จากนั้นทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดเทียนพรรษาและถวายผ่านพุ่มเทียนพระประธานทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานพระอุโบสถทรงศีลประธานพระสงฆ์ถวายศีลทรงทอดพระไตรสิบไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานประจำศาลาเฉลิมพระเกียรติทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนพรรษาแล้วทรงประเคนพุ่มเทียนถวายเจ้าวาดวัดต่างๆจำนวนหกสิบเก้าวัด ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา โดยวัดศรีสุดารามร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและถวายเทียนพรรษาแก่พระอารามหลวงและอารามต่างๆเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเป็นประจำทุกปี วัดศรีสุดารามเดิมชื่อว่าวัดชีปะขาวสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชพระราชทานนามว่าวัดศรีสุดารามและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ปัจจุบันมีพระเทพประสิทธิมนต์เป็นเจ้าวาด
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้ผู้แทนพระองค์มอบรางวัลและเปิดการแสดงศิลปกรรมเด็กและเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดศิลปกรรมเด็กและเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สิบเจ็ดณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์เขตพระนครซึ่งสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในการนี้อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มอบเงินแด่ผู้แทนพระองค์เพื่อนำไปโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย การประกวดศิลปกรรมเด็กและเยาวชนแห่งชาติเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนการสร้างงานศิลปกรรมอันเกิดจากความคิดอิสระและจินตนาการของเด็กและเยาวชนไทยทุกระดับเน้นกลุ่มเป้าหมายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี แบ่งการประกวดเป็น สี่ ระดับ คืออายุ ห้าถึงแปด ปี อายุ เก้าถึงสิบสอง ปี อายุ สิบสามถึงสิบหก ปี และอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปี โดยปีนี้มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวด แปดร้อยเก้าสิบห้า คน และมีผู้ได้รับรางวัล หกสิบ คน ในส่วนของการจัดแสดงได้คัดเลือกผลงานประติมากรรม ภาพพิมพ์ สื่อผสม และวาดเส้น ในลักษณะงาน สอง มิติและ สาม มิติจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้น จากผลงานที่ส่งเข้าประกวด เก้าร้อยห้าสิบห้า ชิ้นเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้สร้างสรรค์ผลงาน ผ่านกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนเห็นคุณค่าในการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดบริการทางการแพทย์ส่องกล้องตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ห้องประชุมแสงจันทร์โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานเปิดโครงการ ขออภัยครับเป็นประธานเปิดโครงการจัดบริการทางการแพทย์ส่องกล้องตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาแก่ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงพบมากเป็นห้าอันดับแรกของมะเร็งในประเทศไทยและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตในลำดับต้นๆศูนย์พัฒนาความร่วมมือด้านบริการทางการแพทย์ภาคีเครือข่ายของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์จึงร่วมกันจัดบริการส่องกล้องตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เพื่อให้ประชาชนได้รับการคัดกรองและรักษาในระยะเริ่มแรก โดยมีผู้มาเข้ารับบริการ สามร้อยหกสิบ คนนอกจากนี้ยังได้ผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาให้กับประชาชน สาม คนถวายเป็นพระกุศลด้วย
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า